ห้าสิบแปด <laughs> เขาก็แซวว่าไปทำอะไรมาหน้าตัวเองทำไมเดี๋ยวนี้ดูดีขึ้นอย่างเงี้ย จากที่เขาเคยเห็นหน้าเรา เมื่อก่อนนี้ มันเป็นปัญหาหนักเลยหน้ามันดูมีอายุตาก็ตกมากเลยแล้วก็เศร้าดูแล้วก็มีถุงใต้ตาเยอะมาก เยอะแบบมองเห็นชัดถุงใต้ตานี่มาก่อนมันห้อยเลยอะไม่กล้าที่จะไปถ่ายรูปหรืออะไรเราไม่กล้าเลย เราก็คิดว่าเอ๊ะเราทำยังไงเนาะให้มันหมดไปที่จริงก็อยากจะทำแต่ก็กลัวเจ็บ กลัวเพราะไม่เคยทำอะไรกับใบหน้าเลย ไม่เคยทำอะไรสักอย่างก็คิดว่าถ้าเกิดเราทำขึ้นมานี่มันต้องเจ็บแน่ ขอตัดสินใจเหรอก็นานพอดีมาเห็น พี่สาวมาทำก่อนโอ้ยทำมาแล้วดีมากเลยเนี่ยถามก็เจ็บมาพี่สาวเอ้ยไม่เจ็บหรอกโอเคเราก็เลยตัดสินใจเลยอะวินาทีนั้น ตอนทำเหรอตอนแรกก็กลัวค่ะตอนฉีดยาชากลัวเขาบอกว่าเอ้ยจะฉีดตอนนั้นก็จะเจ็บนิดหน่อยแค่ตรงนั้นพี่ทำพี่ว่ามันไม่ได้เจ็บเท่าที่คนคิดไปว่าโอ้ยมันต้องเจ็บอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดมาว่าเจ็บมากกว่านี้อะไรเงี้ยเจ็บนิดเดียวทนได้สบายๆเปลี่ยนความคิดเลย มีแต่คนว่าเออทำมาแล้วดีอ่ะ ทุกคนทักหมดหน้ามันสดใสขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นเลยอะค่ะมองไปแล้วเออหน้าเราไม่มีถุงแล้วใช้ชีวิตเหรอดีขึ้นค่ะเหมือนตาเนี่ยมันยกกระชับขึ้นไปเงี้ยแล้วการมองของเราเนี่ยมันดูดีขึ้น มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยดีกว่าเก่าเยอะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปได้แล้วค่ะ <laughs> มั่นใจขึ้นมาเยอะก็อยากให้คนที่มีปัญหาแบบเราเนี่ยเนาะมาทำไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บจะอะไรเลยคุณหมอที่ Amarante เขาเก่งมาก
Amarante Clinic จบเรื่องความงาม